ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้
ต้องนั่งลงถึงเก็บมัน
อยู่กับลมอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ลมอยู่ กลางป่านะครับผม
ดัน
วันนี้ลมจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดรอบแรกของปีนะครับผม ตอนนี้ ลมเจอแล้วนะครับ หลังจากที่เดินสำรวจมาสักพัก แล้วก็เดินขึ้นเขาก็จะมาถึงตรงนี้นะฮะ เหนื่อยมากนะครับผม แต่ตอนนี้ลมเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวลมจะพาทุกคนไปดู เห็ด chanterelle หรือว่าเห็ดมันปู หรือว่าเห็ดเหลืองกันนะครับผม ตามลมไปนะครับ ไปดูความสวยงามของเห็ดกันนะครับผม ไปครับ
ไหนโดนมือตัวเอง
โอ้ขาใหญ่ <laughs> นี่ครับ อันนี้คือ
อ้วนอ้วนอ้วนชันเทลสีขาว
chanterelle ขาวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเก็บกันต่อ
ตัด
เราเจออีกแล้วนะครับ
กำลังโผล่ขึ้นมา อยากขึ้นมากอ๋อ ต้องผ่ามอสเอาขาไป เอาขา โอ้โหขายาว ขายาวมาก กำลังกินเลย ตัดรากมันไว้ข้างล่าง ขึ้นมากเลย
นี่ครับ เราเจออีกหนึ่งดอกนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูโคนของเขานี่ โอเค เดี๋ยวเราตัดเลย นี่ครับ
โอ้โหอวบอวบ
รอบแรกของปีนะครับผม
น่าจะเป็นรายแรกของป่านี้นะคะ ที่ได้เก็บเห็ด
นี่นะครับ เดี๋ยวเรากดไป โอเค เดี๋ยวเราหาต่อ
ไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
นี่นะฮะ เราเจออีกหนึ่งดอกตรงนี้นะครับ
หายากเลยนะมันขึ้นเพิ่งขึ้นจาก ป่า
ตอนนี้นะฮะของวันนี้นะครับผม
อุ้ยเมื่อกี้ดอกขาวอะ
โอ้ย
แหกดินมาเลยอะ
ว้าวโอเคโอ้ดูขาฮะ ขาเขาใหญ่เดี๋ยวเราตัด เปลือกไว้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ไหนขอดูหน่อย นี่ฮะคิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดตอนนี้เท่าที่เราเจอนะฮะ
ใช่ดอกขาวเมื่อกี้ป่ะ
ขาใหญ่กว่า นิ้วหัวแม่มืออีกนะครับผม
ขาวไหม
โอเค เดี๋ยวเราเอาลงกระเป๋า เฮ้ยเราใหญ่กว่า นี่อีกดอกนึง นี่ เราเจออีกดอกหนึ่งนะฮะ นี่ครับ นี่เขาก็ค่อยๆขึ้นเขาค่อยๆดันมอส ขึ้นมานะครับผม
อุ้ยเก็บยากนะ
มันลึกไง ขามันลึกนะฮะอู้ขายาวมากอู้ <laughs> เนี่ยครับเพราะว่าเขา
อุ้ย
โดนพวกใบสนทับถมไว้นานนะฮะ
แก่ไหมตัดเอาที่มันออก
เดี๋ยวเราตัดนะครับผม
จะฟังเสียงนะเอียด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 
โอเคนะครับเรากลบไว้เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อนะฮะ มีดต่ำๆดิมีดจิกลงไปลึกๆข้างล่าง
โอ้ฟังเสียงนะ ปาดไปยัง
นี่ครับเรา เอาสองดอกนี้ค่อนข้างยากนะครับเพราะเขาอยู่ใต้ขอนนะครับผม
โอ้ย โอ้โห
อุ้ย นี่สวยนะฮะ
โอ้ยสวย โอ้ย
โอ้สวย <laughs> แน่นแน่นมากนะฮะ
นี่ตัดขากัน นี่ไงดอกนึง
ดีที่เขาไม่โดนฝน
โอ้โห
เพราะว่ามันอยู่ใต้ขอนนะฮะ
สารอาหารนะ สารอาหารต้นไม้ที่มันเพิ่งล้มอ่ะ
ตัดอันนี้นะ
เดี๋ยวเป็นลาตัดลาออกก่อน
นี่ฮะ จะมีลานิดนึงนะฮะ อันนี้ปล่อยให้เขาโตนั่นแหละ นี่ได้สองดอกใหญ่ ใหญ่นะฮะ แต่เขาแบบว่า
ไม่เจอโดนทับ
โดนทับนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะ
เก็บยากนิดนึงจะเก็บยากนิดนึง
พยายามเก็บขึ้นมาให้สวยๆนะฮะ เอาข้างบนออกก่อนดิ กิ่งไม้ที่มันทับไม่งั้นดอกมันจะฉีก นั่น
อุ้ยฉีกแล้ว
ไม่เป็นไร
โอ้ย
นี่ครับ เขากว่าจะขึ้นมาได้นะฮะ แต่ขาน่าจะใหญ่มากนะครับผม
ฝ่าดานอะไรตรงนี้เลยโอ้โห
โอ้โห โอเคนะฮะ
โคตรใหญ่เลยแหกเลยค่ะ
ขาใหญ่
น่าจะเป็นคนแรกนะที่มาเก็บปีนี้คิดว่า
น่าจะ
ที่ได้เก็บ
นี่นะครับ
แต่มันก็เกิดขึ้นนานแล้วนะเนี่ยเห็นมันถึงใหญ่ขนาดนี้ได้
รอบแรกของปีนะครับผมที่ป่าอเมริกานะครับผม บางทีเราเห็นที่ แถวยุโรปนะฮะ เขาเก็บกันเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย ก็อยากจะ
แต่เขาบอกปีนี้เห็ดเยอะ
มาเก็บนะครับผมลมก็ได้สมใจนะฮะรอบแรกโอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาดอกใหญ่กันต่อนะครับผม
อ้อมจะลืมที่ดอกนั้น
นี่นะครับผมแล้วเราก็เจอ
อลังการ
เห็ดชันเทรลสีขาวอีกหนึ่งดอกใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราจะดูขา ดูความสวยเขาว่าจะ สวยขนาดไหนนะฮะ โยกโยกโยก
มันตัน
โอ้โห
โอ้โหดู
อันนี้น่าจะเกิดนานแล้วนะเพราะว่าเริ่ม
โอ้
แน่น โอ้ดูเนี่ยฮะ ว้าว โอเคเราตัดขานะครับผมเดี๋ยวเราจะกลบแล้วก็จะเอา เชื้อเขาให้เกิดปีหน้า ต่อไปนะฮะ
โอ้โหปีหน้าตรงนี้น่าจะเยอะมากอะ
กบดีๆ
ใบสนไงมันมากับใบสน
โอเคนะฮะไหนโชว์หน่อย
โอ้
โอเค ก็อีกดอกหนึ่ง คิดว่าน่าจะ ใหญ่ๆสวยๆนะครับ โอ้โหนี่พูดถึงโคนน่าจะลึกมากเลยนะ
ไม่ลึกมันตัน
อ๋อเหรอ เสียงหมาใช่ไหม
เสียงนก
นี่ฮะลมเจอตรงนี้อีก2ดอกนะครับผมตอนแรกลมคิดว่าดอกเล็กนะฮะ นี่ดูดิ ขาใหญ่ๆนะฮะ เดี๋ยวลมค่อยตัดขานะครับผม โอ้โหอันนี้สวยอยู่นะนี่ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวลม กล ไปนะครับ นี่ โอเค นี่ฮะแล้วก็นี่อีกหนึ่งดอกไม่รู้ลมเหยียบไปแล้วหรือเปล่านะฮะดูเขาบอกว่า พังๆนะนี่ เดี๋ยวลมค่อยตัดขานะครับนี่อีกหนึ่งดอก อุ้ย กรอบมากเลยนี่ครับยังมีเชื้ออยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรากลบไว้ครับ กลบไว้นะครับ
ถอนมาหมดเลยเหรอ ดีเลยใส่เนี้ย มีรูไหมมีรูไหม
นี่ครับนี่เป็น ดอกเล็กๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เก็บไว้ให้เขาโตนะฮะตรงนี้น่าจะได้หลายดอกนะครับผมนี่ แล้วก็อู้นี่อีกนะฮะนี่ กำลังโตเลยนะครับเพราะว่าเขาได้ฝน เขาแบบว่าดันขึ้นมาเร็วมากแต่ดอกนี้นะฮะ หวังว่าทุกคนจะเห็นนะครับนี่ ดอกนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะนี่ดูดิ ดูโคนเขานะฮะ โอ้โคนเขายาวมากเลยนี่ฮะ กบก่อน เดี๋ยวลมไปตัดขาทีเดียวนะฮะ เจอดอกนี้นะฮะ2 ดอกนะครับผม
โอ้โหอยู่ตรงทางเดินนะ
ใหญ่มากด้วย
โดนคนแล้ว
โอ้3 ดอกนะ
ฉ่ำมาก
ทั้งหมด3 ดอกนะเจออีก1 ดอกนะ
แต่รุ่นนี้ไม่ค่อยชอบเลยโดนน้ำละ บานเนี่ยมันบาน เอ้า ช่วยหลุดมือเรื่อยเลย
แฝดสาม อันนี้
มันเละแล้วอะ
อันนี้ไม่เอา
ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
มันเฉะ
อันนี้เขาค่อนข้างเน่าแล้วเราไม่เอานะฮะ
มันไม่น่าหรอกมันเปียก
มันเปียกเพราะฝนตกใส่นะฮะ อันนี้อีกหนึ่งดอกนะฮะ
หันไปทางไหนก็เจอเลย ตาดีจัง
แล้วนี่อีกหนึ่งดอกนะครับ นี่ อันนี้ก็ขายาวอยู่นะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราเอากบไปที่เดิม
จับที่ไว้
นี่ฮะ ให้เขา โตขึ้นมาอีกเยอะๆนะฮะ นี่นะครับที่ทุกคนเห็นนะครับผม เป็นเห็ด ที่อยู่ข้างในโพรงเนี่ยนะฮะน่าจะประมาณ1 2 3 4 ดอกนะฮะ แบบว่า นี่ฮะ โอ้โหอยากจะขึ้นมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวลมจะเอาสักหนึ่งดอกนะฮะ ที่เหลือให้เขา โตไปแล้วกันนะฮะด้านในนู่นนะฮะ นี่ครับเป็นโคน ต้นไม้ อู้2 ดอกแล้วฮะ นี่ครับ โอ้โห ต้องยอมเขาจริงๆนะครับผม นี่เราได้แล้วนะฮะนี่ครับเราเจออีก2 ดอกนะครับผม น่าจะทับถมอยู่ตรงนี้ นานแล้วนะฮะนี่ อาจจะโดนทั้งฝน โอ้2 ดอกอู้ นี่ฮะใหญ่แล้ว เดี๋ยวลงไปตัดขาตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวลง กลบเขาก่อนนะครับผม อ่ะอยู่ที่เดิมนะ ขึ้นมาใหม่ โอเคเราไปตัดขานะฮะ นี่เราเจออีกหนึ่งดอกนะนี่ คือเขา โดนมอสทับถมอยู่นะถ้าเราไม่สังเกตดีก็จะไม่เห็นนะฮะ โอ้ย โอ้ย โอ้สงสัยเราเดินเหยียบกันไปแล้วนะฮะนี่ โอเค ให้เขา เละอยู่ตรงนี้แล้วกัน <laughs> เนี่ยครับมันเละแล้วนะครับโอเคเป็นเชื้อปีหน้า นี่อีกหนึ่งดอกนะนี่ อยากจะเกิดมากเลย เราสงสัยเราเหยียบกันนะฮะ ผม นี่ถ้าไม่สังเกตจริงไม่เห็นนะฮะถ้าไม่นั่งจริงก็ไม่เห็นนะ
ต้องนั่งอ่ะถึงเห็นไบโยมได้
เนี่ยครับ เพราะว่าอันนี้เขาอยู่ ใต้ดินจริงๆนะฮะแต่เขาบานแล้วนะครับนี่ อู้ ขาใหญ่ด้วยนะ ดูฮะดูความ แก่ของเขานะครับผม แต่ยังได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราตัด ขา
เก๋นะ
นี่ฮะ ไว้ที่เดิม ขึ้นมาใหม่ โอเคนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเห็ด chanterelle ที่ลมเก็บมานะครับผม ลมจะเลือกเอาแบบว่าดอกบานๆใหญ่ๆก่อนเนาะ มาทำกินอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าดอกเล็กๆ ตุมๆเขายังเก็บได้ค่อนข้างนานนะฮะ โอเค เดี๋ยวลมจะหั่น เดี๋ยวลมจะผัดน้ำมันหอยนะครับผม เดี๋ยวตามลมไปดูนะครับ นี่คือลมหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะได้เนี่ยครับเนื้อขาวๆสวยๆประมาณขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวลมจะล้างทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับผมนี่ก็คือ ที่เราจะผัดนะครับผมเป็นผัดน้ำมันหอยนะครับผมเดี๋ยวลมจะใส่หมูไปด้วยนะครับผมแล้วลมก็จะใส่เป็นพริกหยวกแล้วก็เป็นต้นหอมนะฮะหอมเขียวเพื่อตัดให้เขามีสีสันนะครับผมเราก็จะมี น้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแม็กกี้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันหอยครับนี่ ใส่น้ำมันหอยด้วย3อย่างนะครับผมน้ำตาล แล้วก็กระเทียมนะครับผมลมสับเรียบร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผัดกระเทียมให้หอมนะครับผมเดี๋ยวเราใส่หมูลงไปเลย รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราผัดหมูให้สุกสักประมาณแบบว่า 50% 60% นะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่เห็ดลงไปนะครับ เนี่ยนะครับพอหมู เริ่มสุกนะครับเดี๋ยวเราใส่เห็ดลงไปเลย ใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่เราใส่เห็ดลงไปสักพักนะครับผมเดี๋ยวเราปรุงรสชาติเลย เราปรุงเป็นน้ำมันหอยนะครับผมใส่ไปเลยนะครับ ลมจะใส่น่าจะอยู่ประมาณ2โต๊ะนะครับผม2ช้อนโต๊ะนะฮะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับผม น่าจะอยู่ประมาณเกือบๆ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่แม็กกี้ลงไปนะครับ เท่าๆกันนะครับ แล้วเราก็ใส่ น้ำตาล ถ้าใครที่ชอบหวานก็ใส่เยอะนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม เพราะว่าตัวเห็ดเขาจะมีรสชาติความหวานของเขาอยู่แล้วนะครับ เราใส่ไปนิดหน่อยนะครับผม เราไม่ต้องใส่น้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากตัวเห็ดจะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอสักพักนะครับผมให้เขา เดือดนะฮะ เราให้ตัวเห็ดมีความนิ่มมากกว่านี้นะครับผม นี่ครับพอผัดไปสักพักน้ำเขาจะออกมาเยอะมากเลยนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวเราใส่เป็นพริกหยวกกับต้นหอมลงไปเลยนะครับ เพิ่มสีสันนะครับผม โอเค แล้วเราก็รอสักพักนะฮะ ให้ตัวเห็ดสุกหมูสุกแล้วก็พริกหยวกของเรานิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาตินะฮะ เห็ด chanterelle ที่รมผัดเสร็จแล้วก็หน้าตาประมาณขนาดนี้นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวรมจะลองชิมดูว่ารสชาติจะแซ่บเวอร์หรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวรมจะชิมนะครับผม ควันยังขึ้นอยู่เลยฮะ นี่เขาจะแบบว่า หอมนะครับ
ร้านร้อยมหาเศรษฐ์
เห็ด chanterelle เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะครับ มันมีความหอมแล้วก็แบบว่ากรุบๆหนึบๆ อร่อยมากฮะ ใช่เลยครับผม ข้าวสวยร้อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้หิวมากครับ โอเคไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้รมด้วยนะครับ บ๊ายบาย